อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์จังหวัดเลยนะครับ จากร้านโต้งเต้นจังหวัดเลย วันนี้ก็มีโอกาสมารีวิวรีวิวตัว submerse นะครับ submerse ของยี่ห้อเลเบนโต หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้หย่อนได้ลึกสุด เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำของเขาก็คือ เก้า คิวต่อชั่วโมง ตัวนี้เป็นปั๊ม AC DC นะครับ กล่องควบคุมเป็น AC DC ของยี่ห้อเลเบนโตผลิตโดยบริษัทโจได ผลิตโดยโจไดนะครับ ในกล่องก็จะมี ในกล่องไม้นี้ก็จะมีกล่องควบคุม แล้วก็จะมีตัวคัตเอาท์หลังเต่านะครับเขาเรียกคัตเอาท์หลังเต่า เอาไว้ สลับการทำงานระหว่าง AC และ DC แล้วก็จะมีถุง ลูกลอย แล้วก็จะมีพวกเทปพันสายนะครับ ออยู่ในกล่องนี้ ส่วนตัวปั๊มเขาก็จะเป็นกล่องแยกออกมา ยาวเลยตัวนี้เก้าใบพัดนะครับ ก็จะมารีวิวขั้นตอน อการใช้งานและก็ การดูการเลือกปั๊มว่าจะเลือกแบบไหนยังไงนะครับ ในส่วนนี้ก็ จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่า ตัวเลเบนโตเนี่ยที่มาใหม่ของยี่ห้อโจไดนะครับ ก็คือจะทำออกมา DC แล้วก็จะเป็น AC ทับ DC เป็น สอง ยี่ห้อนะครับ เป็น สอง รุ่นอ่าไม่ใช่ สอง ยี่ห้อ ก็คือจะไม่มีระบบไฮบริดอ่าตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุม อ่า AC DC เลยตัวนี้ เดี๋ยวมาดู อ่าตัวคัตเอาท์หลังเต่ากัน คัตเอาท์หลังเต่าที่เขาแถมแถมมาให้นะครับ ก็คือจะจะรับไฟ จะรับไฟ AC input อ่า AC input นะครับ แล้วก็จะรับไฟ DC input อ่าก็คือเข้าอ่าลบบวกเป็น DC input ฝั่งนี้ก็ line neutral เป็น AC input นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะออกมาเป็น Control Input นะครับ Controller Input ก็คือลบกับบวกฝั่งนี้อ่าก็คือจ่ายเข้าทั้ง AC และ DC ก็คือเลือกการทำงาน สมมุติเราจะใช้ AC เราก็สลับสวิตช์มา ใช้ AC สมมุติเราจะใช้ DC ในตอนกลางวัน เราก็โยกสวิตช์มา ปุ๊บมาใช้ DC ในตอนกลางวัน เวลาเวลาหยุดใช้งานเราก็แค่ปิด เราก็แค่โยกมาตรงกลาง เท่านี้นะครับการทำงานของคัตเอาท์หลังเต่าที่เขาแถมมาให้ ในในตัวกล่องนะครับ ก็จะมีเท่านี้เลย เดี๋ยวมาดู ดู nameplate ของกล่องควบคุมกันนะครับ ก็คือ AC ขาเข้ากระแสไฟพื้นฐาน โวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ AC input ก็คือน้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับห้ามเปิดเกิน สองร้อยสี่สิบ ก็ได้ แต่ห้ามเกิน สองร้อยสี่สิบ นะครับ เอ ซี input ส่วน ดี ซี input ก็ไม่ให้เกิน สามร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ เริ่มต้นที่ หกสิบ นะ ตัวนี้ หกสิบ โวลต์ จากคู่มือนะครับ จากคู่มือเขาจะเขาจะมีคู่มือมาให้ดู ก็คือจอพวกจอแสดงผลต่างๆ แล้วก็จะมีวิธีการต่อนะครับ นี่วิธีการต่อเห็นไหม อ่า นี่เลือกที่สวิตช์ตัวนี้อย่างเดียว เข้า เอ ซี เข้า ดี ซี เข้า แล้วก็จ่ายออกมาที่ตัวตู้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในตู้กัน ตัวนี้เป็นในตู้ของกล่องควบคุมนะครับ ก็จะมี วันที่เนาะที่เขาผลิตผลิต ก็เดือนแปดนะครับ วันที่สิบเดือนแปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดตัวนี้ก็รับประกันหนึ่งปีทั้งกล่องควบคุมแล้วก็ปั๊มนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟเข้ากัน นี่นะครับ จุดที่ต่อไฟเข้านะครับ ก็คือเป็น เอ ซี เอช บวกนะครับ แล้วก็ เอ ซี แอล ลบก็คือจากจากตัวนี้นี่จากบวกลบตัวนี้นะครับ มาเข้ามาเข้าตัวนี้เลย อ่ามาเข้าตัวนี้เลยนะครับ ส่วน ยู วี ดับเบิลยู ก็เป็นสายของปั๊มก็คือสามเส้นอ่าเราอาจจะตัดกาวออกก็ได้ เราไม่ใช้กาวก็ได้นะครับ ก็ใช้ ยู วี ดับเบิลยู สามเส้น สามเส้นนี้ อ่า จากปั๊มนะครับมาเข้านี่ ถ้าใครจะต่อลูกลอย ก็เอาลูกลอยมาต่อที่ เค สอง กับ จี เอ็น ดี อ่าตัวนี้หางปลาเขาย้ำมาให้ก็คือไม่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยไว้ สวิตช์เปิดปิดเลือกที่นี่อย่างเดียว อ่าก็มีมาให้สาม terminal นะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่าเป็นเป็นยาง เป็นยางกันพวกมดพวกอะไรเข้าด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็ถือว่าโอเค ก็เป็นเกรดเดียวกับโจไดเลย ต่างแค่กล่องควบคุมเขาจะออกแบบคนละแบบกัน การรับประกันของเขาก็หนึ่งปีตัวนี้นะครับ ราคาถูกกว่าตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก สามร้อยห้าสิบ บาท ในรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม รุ่น สาม รุ่น มี เจ็ดห้าศูนย์ มี หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มี สาม รุ่นเท่านั้นนะครับ สำหรับโจได อ่า ก็ อ่า เดี๋ยวมาดูตัวปั๊มกัน ผมปิดกล่องก่อน เดี๋ยวมาดูตัวปั๊มกันนะครับ ปั๊มเขาก็จะมี อ่า นี่ มีวาล์วกันกลับนะครับ เขาเรียกว่า อ่า กันกลับของน้ำ กันน้ำย้อนคืน <laughs> เพื่อไม่ให้ให้ตีใบพัดแรงเกินไป เวลาน้ำมันลงมากระแทกใบพัดอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีวาล์วกันกลับให้ ปั๊ม ตัวเดียวกัน คล้ายๆโจไดเลย เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่การรับประกันนะ การรับประกัน ตัวนี้เป็นใบพัดเก้าใบพัดเป็นเก้าใบพัดนะครับ รุ่นดูดลึก สุดเจ็ดสิบเมตรนะครับ ถ้าหย่อนที่หกสิบก็ได้น้ำสามสิบสามลิตร ต่อนาที ถ้าหย่อนที่เจ็ดสิบก็น้ำก็ไม่ออก ต้องดูสเปคดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่า หย่อนที่เจ็ดสิบแล้วจะได้น้ำเก้าคิวไม่ใช่นะครับ ก็คือน้ำระดับน้ำปริมาณน้ำเนี่ยจะลดลงตามระยะการหย่อนของเรา ดูที่หนึ่งเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบที่สิบเมตรเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าที่ยี่สิบเมตรเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่ห้าสิบเมตรเหลือห้าสิบอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเลือกใบพัด ตัวนี้ก็เน้นดูดน้ำลึกได้ ดูดน้ำลึกได้ดี เพราะว่าเป็นเก้าใบพัดนะครับ โอเค ก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ทางร้านผมมาได้ ทางร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลยนะครับ ผมก็จะเดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ add ไลน์กัน add ไลน์กันสอบถามก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ บางทีก็ตอบช้าหน่อยนะครับ ก็ ก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดกัน เพราะว่าผมก็ทำงานประจำจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์บางอาทิตย์ก็เข้าเวรนะครับ ก็ไม่ค่อย ได้มีเวลาตอบเท่าไหร่ก็จะดึกๆหน่อยดึกๆก็จะไปตอบไปดูไลน์นะครับ ในส่วนนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ ผมเป็นตัวแทนของโจไดแล้วก็เลเบนโต อ๋อก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปการรีวิวปั๊มน้ำ submerse ของยี่ห้อเลเบนโตรับประกันหนึ่งปีเต็มระบบ AC DC ท่อน้ำออกสองนิ้วรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ